เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับปีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วย คันนี้ขายเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง Honda City ครับ ปี 2005 สวยเงาฉ่ำทั้งคัน เครื่องดีเกียร์ออโต้ขับใช้งานได้ปกติเลย เล่มเอกสารครบนะครับ ราคานี้สุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แม็กสวยยางดอกหนารถสมบูรณ์ทั้งคัน คุ้มค่าเกินราคา ภายในเบาะผ้าสะอาดไม่ขาดนะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ